สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หมดสติหลังกินไข่คน พ่อแม่แทบขาดใจ หนูน้อย 6 ขวบ หมดสติหลังกินไข่คนมะเขือเทศ แพทย์แจ้งสาเหตุแล้ว อันตรายมาก ไข่คนมะเขือเทศเป็นอาหารสำหรับเด็กหลายคน แม้แต่พ่อแม่ชาวเวียดนามหลายคน ก็ชอบทำอาหารจานนี้ให้ลูกๆของพวกเขา เพราะมันค่อนข้างง่ายที่จะช่วยให้เด็กๆกินอาหารได้ดี ไข่ยังให้สารอาหารมากมายสำหรับเด็กอีกด้วย อย่างไรก็ตาม อาหารที่ดูเหมือนเรียบง่าย และสะดวกนี้เพิ่งทำให้เด็กหญิงวัย 6 ขวบในจีน ตกอยู่ในอันตราย ครอบครัวของเถียวหลาน เด็กอายุ 6 ขวบประเทศจีน หลังรับประทานอาหารกลางวัน เด็กแสดงอาการผิดปกติหลายอย่าง เช่น เด็กอาเจียนแล้วสลบไป ทั้งครอบครัวตื่นตระหนก และรีบไปโรงพยาบาล โชคดีที่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที เด็กค่อยๆทรงตัวและถูกย้ายไปที่ห้องดูแลของโรงพยาบาล เพื่อสังเกตอาการต่อไป ทั้งครอบครัวรู้สึกสับสน หวาดกลัว และไม่เข้าใจว่าทำไมลูกของพวกเขาถึงมีอาการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเช่นนี้ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เขาก็ยังกินและดื่มอย่างมีความสุข เมื่อแพทย์ถาม ครอบครัวของเถียวหลานบอกว่าตอนเที่ยงเธอกินข้าวกับไข่คนและมะเขือเทศที่ยายของเธอเตรียมไว้ แพทย์ยืนยันว่าสาเหตุอาจอยู่ในไข่กวนนี้ อย่างไรก็ตาม ครอบครัวเชื่อว่าไม่มี เพราะเป็นเมนูที่ฉันยังชอบทาน และคุณยายมักจะทำให้ทานทุกวัน ผมเคยกินมาก่อน ไม่เคยมีอาการแบบนี้ เมื่อถามอย่างละเอียดถึงที่มาของไข่และมะเขือเทศรวมถึงสภาพของอาหาร คุณยายบอกว่าไข่ยางสดเมื่อแตกออก สีขาวของไข่แดงยังใส มีแต่มะเขือเทศเท่านั้น เนื่องจากมะเขือเทศสุกในบ้านหมดแล้ว เธอจึงไปที่สวนเพื่อเก็บมะเขือเทศที่ยังไม่สุกเต็มที่ ผิวยังเขียวอยู่ ตอนนี้หมอเข้าใจแล้ว เหตุผลหลักก็คือที่นั่นครอบครัวของเถียวหลานยังคงไม่เข้าใจตามที่แพทย์กล่าว มะเขือเทศสุกเป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่มีสารอาหารมากมาย อย่างไรก็ตาม การกินมากเกินไปก็ไม่ดี โดยเฉพาะกับระบบย่อยของเด็กเล็ก นอกจากนี้กุญแจสำคัญอยู่ที่มะเขือเทศสีเขียวที่คุณยายปรุงให้เถียวหลานในวันนี้ แพทย์แจ้งว่ามะเขือเทศสีเขียวมีสารโซลานินอยู่มาก ซึ่งทำให้ระบบทางเดินอาหารระคายเคือง คลื่นไส้และหายใจลำบาก มะเขือเทศสีเขียวมีพิษหลายอย่างที่สามารถเป็นพิษได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ โซลานินสามารถทำให้ระบบประสาทส่วนกลางเป็นอัมพาตปวดท้องและเสียชีวิตได้ ดังนั้นแพทย์จึงแนะนำครอบครัวและผู้ปกครองอย่างรอบคอบ หากปรุงอาหารสำหรับครอบครัวโดยเฉพาะเด็กเล็กต้องใช้มะเขือเทศสุก ดังนั้นโซลานินนี้จะไม่ปรากฏอีกต่อไป และไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของเด็ก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ